โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮามาน่ะ ลงมาสวรรค์พี่น้องเอ้ย มาหาซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะ ก็มาเจอทาง นี่นบมือจะก้ออยู่พี่น้องเอ้ยที่จริงเพิ่นก็บ่ได้ย่างมาน่ะ คอบ่เตียงได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเราก็นั่งอยู่แต่เราแหละ แต่ว่าเราก็นบมือบ่เตียงก็เบิ่งฮู้แหละว่า เรานี่ คือสิคนมาขอความช่วยเหลือ หรือว่าจั่งใดเดี๋ยวบ่เตียงสิเข้าไปหาเลาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ พายถุงพายไทยมาแต่ไสพี่น้องเอ้ย เอ้ยเนาะสบายดีเด้อ พ่อลุง
จ้า
โดยเจ้ามานั่งหยังอยู่นี่น่ะ
นั่งขอพ่อได้ชื่อเขากินอยู่แล้วบอก
ฮะ
นั่งขอพ่อได้ชื่อเขากินอยู่แล้ว
นั่งคอพอได้ซื้อข้าวกิน
จ้า
เจ้ามาแต่ไสน่ะ
มาแต่พระบัง
ฮะ
พระบัง
พระบัง
จ้า
อยู่ไสพระบัง
พระบังเมืองเชโปน
มาแต่เมืองเซโปน
จ้า
โอ
แฟนค่อยฮักค่อย้มาให้เรียกลูกมีดค่อยฮักค่อยให้เรียกบ่ได้
แคนเจ้าฮัก
เออลูกมีดนี่นะนี่ ค่อยให้เรียกนักบ่ได้แล้วค่อยขอทานกินเบา
ขอทานกินบัดนี้
จ้า
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แต่ที่รักเล่มค่อยบ่เคยจะได้มาแต่เกิดเป็นคนมาก่อน ค่อยแล้วแต่ก่อนแล้วค่อยอยู่นำทันแถวค่อยบ่มีความรู้หนังสือก็บ่เป็น แต่เข้าสมัยอันทางท่านผู้ยางแล้วค่อยเป็นทหาร
โอ
ไชยสม้บูรณ์เขาก็ไปเขตพิเศษไชยสมบูรณ์ก็ได้
เดี๋ยวเฮาเอาไมค์ก่อนเสียงเจ้าคอยโพด มาพี่น้องเอ้ยเฮาขออนุญาตหนีบไมค์หน่อยเด้ออึ๊บ เสียงเจ้าคอยโพดบ่ได้ยิน เจ้าชื่อว่าจังใดก็
ชื่อว่าสอน
เอานี่ลงได้บ่ผ้าอัดปากลงได้บ่
เสือ
ชื่อสอน
เจ้า
เจ้ามาผู้เดียวบ่นี่น่ะ
ผู้เดียวลูกเมียก็บ่มี
ลูกเมียก็บ่มี อ๋อ
พ่อแม่ก็ตายป้าหมดแล้ว
พ่อแม่ก็ตายป้าบ่แล้ว
เจ้ายังคอยผู้เดียวมีแต่คอยผู้เดียวนี่
มาแต่เซปูนผู้
เจ้า
บ้านนี่ช่างกันน่ะ
บ้านพระบัง
บ้านพระบัง
บ้านพระบังแต่ค่อยไปเป็นทหารแล้วค่อยออกทหารแล้วค่อยก็บ่มีที่พึ่งจักสิพึ่งไผอะนะ
แต่ก่อนเจ้าไปเป็นทหาร
เจ้า
แล้วออกจากรัฐออกจากทหารแหละ
บ่มีที่พึ่งจักสิพึ่งไผ
บ่ได้มีเบี้ยบำนาญบ่เพิ่นบ่ได้ให้นำบ่ซะ
บำเด็ดบาทเดียว800,000 กีบ
บำเด็ดอ๋อเอาบาทเดียวแล้วเลย
เจ้า
800,000 กีบ
ตะกี้มันมียาช่องหนึ่ง300 กีบมันนะค่อยออกแต่91
แล้วบัดนี้ออกมาแล้วบ่มีลูกมีเมีย
มันบ่มีลูกมีเมียนะอยู่ผู้เดียวจักสิพึ่งไผสิอาศัยไผอะนะคอยกันนะ
อ๋อ
แต่สัตย์ซื่อบริสุทธิ์คอยบ่เคยมาเพชรมังหนึ่งคอยบ่รักของไผขอนี่คอยขอเบาไว้
บ่เคยรักเคยเล่มแต่ขอเอาเนาะ
ขอเอาหั่นนะแต่เกิดเป็นคนมาบ่เคยจักเทื่อ ว่าซั่นซะ
พี่น้องเอ้ย โดย อันนี้จะมาจากมือแหละอันนี้นะ
หลายมื้อแล้ว
โอ้
เพื่อนซ่านก็บ่มีเบาเอ้ย บ้านก็ได้
เจ้าอยู่น้ำไผ่ซะตอนนี้
อยู่ผู้เดียวนั่นนี่แหละเธอก็นอนตามมันหน้าเฮือนหน้าซ่านแบบนี้เขาเจ้าแบบนี้แหละเธอก็นอนอยู่
ไปเลย
เจ้าไปเลยบ่มีที่พึ่งจักสิพึ่งไผ
เอ้ามองพี่น้องเจ้าบ่ได้มีบ่ซะอยู่บ้านอยู่เมือง
บ่ได้มีพี่น้องพี่น้องก็บ่มี พ่อเขาก็ได้ลูกค่อยผู้เดียวเพิ่นก็ตายป้าอันนั้นแต่ยังน้อยๆ
พอได้ลูกผู้เดียวแล้วตายปะ
เจ้าแต่ยังน้อยๆแม่ก็ตายป้าหมดแหละ
มีได้ซะ โอ้แล้วบ่มีมูลมีมังบ่มีหยังเลย
บ่มีพี่จังเลยบ่มีหยังเลยนะนี่นะ
เอ้า สร้างเว้าแท้ ลูกเต้าก็บ่มี
บ่มี
บ่เคยได้เมียจักเทื่อบ่
ได้อยู่แต่ว่าได้ผัดได้เมียผัดเมียบ่ได้ลูกเมียเฒ่าหั่นนะ
อ๋อ
พอจังสั้นทั้งว่าแจ้งๆถ้าเมียเฒ่า
ไอ้เมียเฒ่า
เจ้า เราบ่ได้ลูกได้เต้าว่าซั่นซะ
โดย แต่ก็เลยน่ะ บ่มีที่เพิ่งอาศัยบัดนี้
บ่มีที่พึ่งอาศัยแล้ว
บัดล่าสุดน่ะเมียไปใช้เมียเฒ่าจัน
เมียเฒ่าหันตายปะแล้ว
เมียเฒ่าก็ตายไปอีกอ้าว
เจ้าบัดนี้ เฮาผัดอยู่มูลเขาผัดเขาก็บ่ให้อยู่แล้วบัดนี้นะ
อ๋อเดี๋ยว ประมาณนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่เตียงสิ
เจ้า
เล่าให้ฟังครั้งแรกเนี่ยเจ้าเป็นทหาร
เจ้า เจ้า
ออกมาแหละ
บ่มีที่พึ่งบัดนี้พ่อแม่ตายปะ
บ่มีที่เพิ่งพ่อแม่ก็ตายป้าเบิด
พ่อแม่ก็ตายปะหมดแล้วบ่มีที่พึ่ง
แล้วก็ไปได้เมียได้เมียก็ได้เมียเฒ่ากว่า
ได้เมียเฒ่าหั่นนะได้เมียเฒ่า
บัดนี้แหละอันน่ะเมียก็ตายป้าแหละบัดนี้มีแต่มูลมั่งทั้งเพิ่นแหละพี่น้องเพิ่นเอา
ตายปะ มีแต่มุ่งมั่นทั้งเพิ่งพี่น้องเพิ่นเอาหั่นนะ
เจ้าก็มุ้ยมองเลยไปเลยบัดนี้
บ่มีมองแล้วนอนซะนอนซ้ายไปหั่นแหละนอนบ่เจ้า
พ่อแม่เจ้าก็บ่ได้มีมูลมั่งไว้ให้บ่
บ่ได้มีมูลบ่มีมูลมั่งแล้วแต่มันมีหัวผู้หัวผาเด้บ้านคอยมันบ่มีช่องเพียงได้บ้านคอยหั่นใด
มีแต่อยู่น้ำพุน้ำเขาเนาะ
มีแต่อยู่น้ำผู้น้ำเขาหั่นนะ นั่นดอกบ่าวเอ้ย
บัดนี้เจ้าไปเรื่อยๆที่มันสิจุดมุ่งหมายอยู่ใช่บัดนี้
บ่จักแล้วนอนสะนอนทรายแบบนี้แล้วนอนแบบนี้เจ้าก็นอนนั่น
นอนไปจังซี่
อยู่ทางกัน เจ้ามึงเถอะก็นอนอยู่ทางกันเจือน
นอนอยู่หน้าเฮือนคนมันยังไปซี่แล้วเนาะ
เบ็ดที่และนอนก็ บ่นเพิ่นบ่ให้นอนเฮาก็บ่นอนน่ะนะ ส่วนหลายค่อยนอนอยู่พุ่นอยู่กันเจือนพุ่น
ลงมาจากมือแล้วมาพี่น่ะ
โอ้ยหลายมื้อแล้ว
โอ
หลายมื้อแล้วมื้อหลายวันแล้วเราตะกี้ค่อยเฮ็ดเวียกได้แต่ลูกค่อยบ่ทันฮักแต่ค่อยเฮ็ดเวียกได้
้ เบิ่งหาเบิ่งดูกระดูกเจ้ามันเป็นหยัง
นี่เด้
โอ้โทษเด้อ
เจ้าเจ้า
มันเป็นหยังจังหักนะ
แล้ววันนี้ละซ่อนรถน้ำเขาแล้วเขาเฮ็ดรถเจือก
อ๋อนั่งซ้อนท้ายรถน้ำเขา
เจ้า
แต่เห็นรถล้ม
เขาเฮ็ดรถล้มเขาเมาเหล้ากระดูกหักตัวนี้หั่นนะ
กระดูกหักเลย ย่อนักบ่ได้บัดนี้
เฮ็ดนักแล้วบ่ได้เฮ็ดนักแล้วมันปวดบัดนี้หั่นนะเฮ็ดนักแล้วมันเขามันนั่นมันเตื้อยได้บาตัวนี้ หั่นนะ
โดย
เป็นทุกข์ยากแล้วว่า
โดย
ประวัติเคยลักเล่นบ่เคยแต่ได้มาชัดซื้อแต่เป็นทหารมาว่าซั่นซะ ค่อยขึ้นนั่นไสสมบูรณ์นะปีนั้นท่านผู้นำเพิ่นเสียได้91ก็ต่อ92ลุงกสอนเสียปีนั้นเพิ่นว่า
โดย
บ่ให้กินเหล้ากินยาเพิ่นว่าให้สงบให้ฟังเพลงเพิ่นว่านะ
อ๋อเจ้ายังอยู่ทันตั้งแต่ยุคมันลุงไกรสอนผู้วิหารผู้
เพิ่นเสีย91ได้91ต่อ92นะเพิ่นเสียนะ
เฮาท่านได้เกิดใช่ไหมฮะเพิ่นเสีย
แล้วอยู่ไสสมบูรณ์
โดย โดยพี่น้อง ตั้งแต่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าบ่91เจ้าท่านได้เกิดบ่
เฮาท่านได้เกิดเฮาเกิด95
95 96 97 98 99 90 91
แม่น 1995 แม่นฮะ เอาก็แม่นเฮาเกิด95 1995
แต่กี้แต่ก่อนแล้วแม่นอนบุกเบิกทั้งเลยเก้าแล้วเป็นทหารป้องกันพวกโซเวียตเชษฐมวก ที่แรกนะบุกเบิกทั้งเลยเก้าเนี่ยฮะ
โดย
ต่อทั้งเลยเก้าแล้วแล้วเพิ่นก็ส่งแขวงบัดนี้ส่งแขวงแล้วก็เพิ่นให้ขึ้นภาคเหนือบัดนี้นะเขตไชยสมบูรณ์นะ
โดยโดยโดย
เอาสั้นก็บอกความทุกข์ความยากนี่แหละแต่ได้มาเคยซัดซื่อมาตลอดแล้วก็ซัดซื่อไปเลย
บ่เคยคดบ่เคยเบี้ยว
บ่เคยคดบ่เคยเลี้ยวให้ค่อยคดค่อยเลี้ยวให้ค่อยผ้าหัวค่อยเบาเว้ย ทำแต่เกิดเป็นคนมาบ่เคยคดค่อยเลี้ยวพักเฮ็ดกับพักกับรัฐก็บ่เคย
อยู่กับเพิ่นตั้งแต่ได้รับราชการแต่ก่อนก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ
เคย
สัตย์ซื่อมาโดยตลอด
ซื่อมาตลอดนะ
แต่ว่าออกมาแล้วมันบ่มีงานเฮ็ดงานทำบัดนี้
เจ้ามีงานเฮ็ดงานทำไปเฮ็ดเตาดินจี้นี่ดูเฮ็ดเตาดินจี้อันคอยดูนี่คอยหัก ก็สั้นซะ
ไปอยู่เตาดินจี้
เจ้า
แล้วบัดนี้น่ะไปซ่อนรถไปน้ำหมู่บ่รถน่ะ
ซ่อนรถไปน้ำหมู่ไปตลาด บ่ไปผัดยากท้องแล้วยางพันผัดไก่เบา หมู่ผัดคนขี้เหล้าบัดนี้นะ เอ้ยเขาเฮ็ดรถล่มใช่แล้วเลยหักคอยผู้ซ่อนท้ายได้หัก
ไปน้ำคนขี้เหล้าซ้ำ
เจ้า
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็
อายุจักปีกันนะแต่ว่า
57 ปีแล้ว
57 ปี
เจ้าผมก็งอก
เป็นทหารนั่นจักปีน่ะ
เป็นทหารแต่ปี84เป็นทหาร
ออกได้ใช่
ออกกันประมาณ91
โอ้
ท่านซึกโบแตนว่าท่านซาไป
โดย10 ปลายปีเนาะ
จ้า
โดยพี่น้องเอ้ย
โมเมนต์พันทอกพันธาอาสาสมัครเป็นทหารก็ได้ วันนี้แล้วมันสงบแล้วเราเฮาบ่มีความรู้แล้วเพิ่นก็ส่งไปอยู่กองเลี้ยงสัตว์ ส่งไปเฮ็ดดินจี้หั่นนะ
โดย
อ่านชื่อตัวเองก็บ่เป็นเขียนตัวกอก็บ่เป็นนะเบาไอ้ค่อยหัน
บ่เฮ็ดนั่นได้เฮ็ดหนังสือ
บ่ได้เรียนหนังสือ เอาสั้นซะ
แต่ก่อนนี่ก็อันเป็นได้เนาะทหารบ่ได้เป็นหนังสือกันเนาะ
เป็นได้แต่ก่อนว่าจะยิงปืนได้แต่เพิ่นเอานะแต่ก่อนนะเพิ่นบ่ติ
พอแต่ว่าเป็นผู้ชายเต็มร้อย
ว่าเป็นผู้ชายเต็มร้อยพอแต่ว่าสู้ฮบเก่งแล้วแม่นเพิ่นเอาโลดสั้นเพิ่นก็เลื่อนให้ตะกี้สู้ฮบเก่งนะ
โดย
ก็สั้นซะ
บัดนี้บ่ได้แล้วบัดนี้เนาะเพิ่นเอาคนมีความ
บ่ได้แล้วเขาคนมีความรู้แล้วของมึงน่ะ
โดย เอ้าพ่อแม่พี่น้องบัดนี้เจ้าสิไปต่อใช้มื้อนี้น่ะเจ้าสิไปนอน
เมื่อนอนนั่นอยู่บ่อนนั้นนี่บ่อนนั้นใกล้ตลาดสโมสรพกระโดดนี้
เจ้านี่มานั่งคออยู่นี่บ่ตั้งแต่จักโมงแล้ว
แต่ประมาณ8 โมง
8 โมงได้จักบาทได้จักกีบแล้ว
ประมาณ30
ได้30
เจ้า
ไปซื้อหยังกินเงิน 30,000
ซื้อข้าว คาบหนึ่งก็20,000แล้ว มื้อหนึ่งก็คำแม่นว่าต้องก็ซื้อก็ 60,000 มึงถ้าค่อยเข้าวัดนี่ เข้าวัดผัดบัวแพร่พวกสังกะรีเขาหนามึงเชื่อเขาได้ดอกบัวซ้ำเขาก็ปั้น แต่เพิ่นบ่ให้เนี่ยผู้บ่ให้คอยก็บ่หานคอยย่อมือใส่เพิ่นนวัด เอาเพิ่นบ่ล่วงคือสังกะรีนวัดสังกะรีเขาล่วงเขาเอารถอ่ะนะ แล้วผู้กินแล้วเขาล่วงเขาไปย่อรถเขาเพิ่นบ่หานบัดเนี่ยนะ
ไปนอนไปท่าขอข้าวอยู่วัดเพิ่นก็ให้ผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะ
เท่าเล็กเท่าน้อยอ่ะนะ
พอได้กินไปวัน
ๆกินไปวันๆก็บ่อิ่มสำหรับกินก็ได้ว่าซั่นซะ
กินข้าวห้องบ่อิ่ม
บ่อิ่ม
หิวอยู่บ่ตอนนี้
ก็หิวอยู่ก็อยากอยู่หากกินแล้วกินวัง4 โมงนี้หาก
กินแล้ว
ก็บ่หิวแห้งปานใดหั่น
ยังบ่อยากปานใดน้ำในกินแล้วน้ำ
ในเขาก็เอานี่เด้น่ะค่อยตวงเอาน้ำประปานี่แหละนี่
ตรงน้ำประปาใช่น่ะ
นี่เด้นี่กอกนี่
โอ้
ค่อยมีแต่กินน้ำประปาดอก
น้ำเขาใส่นี่
เจ้า
โอ้ยจ้างว่าแท้ เงินติดถงติดไทยจะมีเท่าไหร่เดี๋ยวนี้บ่ให้ตัวบ่ให้อำ
นี่แหละเนี่ย ตรงนี้แหละเนี่ย นี่ก็เงินลายมือแล้วโฮมท่านี้ก็โฮมซะน้อย
เพิ่นให้เท่าไหร่อันนั้น เอานั่งลงรถนั่งลงรถเพิ่นให้เท่าไหร่เจ้าไปขอ
ก็ 2,000 ก็มีเท่าละพันก็มีหั่นแหละ บางเทื่อก็ 10,000 ก็มีเพิ่นให้หั่นน่ะ ตรงนี้แหละคือเขากินมื้อนึงก็บ่คุ้มมันน่ะ
มีแต่เงินใบน้อยๆเนาะ ในเบิดนี่ก็ได้บ่เข้ากล่องนึงพี่น้อง
ได้อยู่ดอก2 กล่องก็ได้อยู่ดอก2 กล่อง
ได้2 กล่อง บัดนี้ค่ารถค่าล่างเมื่อบ้านมันสิเท่าไหร่นี่
เมื่อจักเสียใส่ไผบ่มีที่
ไปอยู่นี่เลยบ่
ไปแล้วนี่แหละ
โอ้
จักตายซะก็ยังบ่จักเว้าซั่นซะเบา เมื่อเฮาสิเมื่ออาศัยไผอยู่บ้านนาทีพี่น้องก็บ่มี
โดย
ผู้เดียว
บ่จักหยังเลยบ่จักคมนั่นเลยบัดนี้
บ่จักหยังเลย ไว้แต่ว่าล้มตายไปแล้วแต่คันเทิงเพิ่นสิไปเมียนว่าซั่นซะ
ฝากแบบไปที่แล้วคำว่าเว้าง่ายๆก็ ไปบ่รอดอยู่ไสก็แม่นอยู่หั่น
อยู่หัน
โอ้ยสร้างเว้าแท้
พ่อจังสั้นไหนบ่าวเอ้ยข้อยหา
จะชื่อหยังก่อนนะเฮาลืมเลยเมื่อกี้นี่
ชื่อสอน
ชื่อสอนเนาะ
เจ้า
ชื่อเอิ้นว่าพ่อสอนก็ได้เนาะ
เจ้า
เป็นอายุรุ่นซ้ำเกือบซ้ำพ่อเฮาเลย
เจ้า 50 ปลายอะเด้เขาก็ได้ ผมนี่ก็งอกมาแล้วนวดนี่ก็งอกมาแล้วค่อยลกอันนี้ฮะ นวดค่อยนี่ก็ได้
แข้วก็ล่นแหละ
แข้วก็มันคุ้ยแล้วมันบัดนี้นะมันเป็นแข้วแมง มันคุ้ยบัดนี้เขาจะกินหัดกินนี่ยากแล้วก็
โดย
เขาจะ เอาเชือกผูกเชือกเขาก็ดึงออก
ดึงออก
ถ้ามันเจ็บมันกินข้าวบ่ได้เด้ หมดแล้ว
โอ้เบิดเลยน่ะเบิดเลย
ลูกอ่ะ
ปา
หมดแล้วค่ะ
เอาหยังย่ำเข้าบัดนี้
ย่ำไปนั่นแหละรุ่นไปนั่นแหละบางเทื่อคนเอาให้แนวแพงก็กินยากอะไรทรมานอะไรวะ
กินได้แต่แนวอ่อน
กินได้แต่แนวอ่อนๆว่าซั่นนะ
ๆพี่น้องเอ้ย ท่านเดี๋ยวเฮาสิไปเอาข้าวต้มขนมนมมาให้เด้อ
เจ้า
พอได้กินก่อนเนาะ
เจ้า
พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเฮา สิเข้าไปซื้อเครื่องอยู่วินิมาร์ทนี่แหละให้เราพี่น้องเอ้ยเนาะ มาต้มขนมนมเนยแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเข้ามันบ่มี เนาะ ซื้อให้เรากินห้องท้องไปก่อนเดี๋ยวสิเอาเงินให้เราแล้วก็ ให้เราไปหากินข้าวอยู่แถวห้างทางตลาดพวกพี่น้องเอ้ยมีอยู่เนาะแต่แถวนี้มันบ่มีพี่น้องเอ้ย ไป พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยซื้อข้าวต้มขนม โดยนี่เด้อพ่อใหญ่
เออบ่พวก
เฮาซื้อน้ำเย็นๆบ่แม่นน้ำประปาเด้อตัวนี้
เจ้า
แล้วก็ขนม
เจ้า
นี่แหละเพราะว่า ในห้างมันบ่มีข้าวขนมปังแล้วอยู่นี่เนาะ
เจ้า
โดย
เออลำมารวย
นมโอวัลตินเนี่ยเอากินกินจะได้มีแฮง ได้มีแฮงพอได้ย่าง หาหม่องพักหม่องเซาโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เมื่อยลงมือไปเลยไปเลยเมื่อยไปพักมือเมื่อยเบา
โดยเอากินกินกิน พี่น้องเอ้ยคือสิหิวครับ ห่วยพักนึกว่า ดูดเลยเลย
มันคือแซ่บ
แซ่บบ่
เจ้า
แซ่บ มันคือแซ่บแท้ อ๋อดังโก้ โพดโพ แซ่บคักทีนี่สองกล่องสองกล่อง กินอีกก็ได้นี่ นี่เอากินขนมก้อนห้องท้องนี่ตัวนี้ก็แซ่บ แกกินมึงดู อันนี้ก็แซ่บ กินกินกินน้ำมึงดู แซ่บอยู่บ่ แล้วคือสิหิว แซ่บบ่
แบบนี้
<laughs> กิน โอ้ ปาโธ่ <laughs> ค่อยกินเด้อค่อยย่ำเด้อแค้นเด้ติดคอเด้ แซ่บดีพี่น้องเอ้ย โคตรว่าเนาะ แกกินอีก กินรสหั่นน่ะ ซื้อมาหลายนึงกินบ่เบิดดอกพูด บ่เบิดก็ไว้กินมื้ออื่น เอากิน อยู่บ้านมีบ่แบบนี้
มีเหรอ
บ่มีบ่
บ่
กินหยังให้อยู่บ้านแต่เก่า
คุณไม่
กินหน่อไม้หน่อไม้ได้ทางเชโปนพุ่นเนาะ
เจ้า เจ้า
เอาโอ้พี่น้องเอ้ยค่อยกินเด้อติดคอ <laughs> โธ่ เอาไว้กินบืน
เจ้า
นี่แหละอันนี้ก็มีน้ำนี่ใช้ถุงไว้
รอบนี้เด้อมันสมมติมาแรกนี่แล้วเนี่ย
เบิดบ่เล่งเลย
เจ้า
อ๋อโธ่
เมื่อเขาบางคนนอนแล้วเขาก็นั่งกินแบบนี้
นั่งกินอย่างเดียวเลยบาดนี้เอากินโลดกินโลดบ่เป็นหยัง
เจ้า
ข้าวแล้วเจ้าไปซื้อเอาเด้อเฮาสิเอาเงินไว้ให้เด้อ พ่อเด้อ
เจ้า
เพราะว่าเฮาอันน่ะสิพาเมื่อกับมันค่ำมันมืดเลย
เจ้า
เฮาสิเอาเงินไว้ให้เจ้า200,000 กีบ เด้อ
เจ้า
ไปขอจักมื้อจังสิได้ซำนี่
โอ้ย10 มื้อยังบ่ได้ 20 มื้อยังบ่ได้
10 มื้อยังบ่ได้
ต้องซื้อกินนะบ่าวเอ้ยสาธุตะลมตะรวยเด้อบ่าวเอ้ยเจ็บมาเข้าได้เข้ามาแรงเด้อบ่าวเอ้ยจ้า
อ๋อ เอาไปซื้อเอาเด้ออยากหยังก็เก็บไว้ดีๆเด้อ เดี๋ยวนั่นเก็บไว้ใส่ถุงใส่ไทยไว้เจ้าเจือเดี๋ยวมันเหี่ย
เอ้ ย
ไปซื้อเอาอยากกินหยังก็เด้อ
เจ้า โอ้มีแห้งได้กิน
มีแห้งแหละ
เจ้ามีแห้งอยู่คนกิน มันกินข้าวแต่ 4:30นะ
โดย กินข้าวกับหยังตั้งแต่ 4:30
กินข้าวค่อย ซื้อได้เงินแล้วค่อยซื้อจามเอ็นนะเท่านี้ ข้าวก็ 5,000 ก็กินบ่จักอิ่มมานะ
น้อยเดียวข้าว 5,000
น้อยเดียว 5,000 ก็ 10,000 ละอิ่มแน่ 10,000 ก็ได้คาบเดียวหั่นแหละบ่าวเอ้ย
โดย จัดกระบะกระเบาะเรา เอ้ย
ตะกี้เขาก็บ่ได้เป็นจังซี่ก็เขาดูกมีดเขาบ่ทันหักฮะ
โอ้ตั้งแต่กระดูกทำบ่หักนะก็บ่ได้แบบนี้เนาะ
บ่ได้แบบนี้เขาก็เฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพอได้อยู่ได้กินเนาะ
พอได้อยู่ได้กินก็บ่พอหิวปานนี้ อันนี้ บางเทื่อไปหมดมือย่างเลาะไปหมดมือบางเทื่อก็บ่ได้ฮอด 20,000 กีบก็มีนะ
ได้แต่เพิ่นสิให้เนาะ
แล้วแต่เพิ่นสิให้อ่ะนะ บางเทื่อลางคนก็เขาซื้อข้าวให้อาลุงเขาว่า ปั๊บมือโซกกะบางเทื่อเขาย่างไปแล้วเขาก็ขี่รถจักรนำหลัง ลุงเจ้ากินแล้วบ่เขายังบ่ได้กินแล้วว่ะ เขาก็ซื้อเพิ่มสถานีเด้อเขาไปซื้อข้าวให้เขาว่า
บางมื้อโชคดี
บางมือโชคดีบาง
บางมื้อบ่โชคดีก็แล้ว
มือบ่โชคดีก็จนว่าหิวพุ่นแล้วบ่าวเอ้ย
ເອົາ ເອົາຊັ້ນ ເກັບໄວ້เด้อซั่นเด้อ เฮาไปก่อนเด้อ บัดนี้เฮาเมือเฮือนก่อนเด้อ มันมืดมันค่ำแล้วเด้อ
เจ้า
สู้ๆ เด้อพ่อลุงเด้อ
เจ้า
โดย
เอ้ย ให้ร่ำให้รวย จกเด้อ จกมาเช้าได้เข้ามาแลง ให้ร่ำให้รวยเป็นมื้อหน้าเด้อ บ่าวเอ้ย เจ้า
โอ้ย สาธุ สู้ๆ เด้อ
เจ้า
พี่น้องเอ้ย ไป ไป พี่น้องเอ้ย พอแล้ว ไปหาหม่องพักหม่องเซาบัดนี้เนาะ มันดูเดิกดื่นหลาย ย่านได้อันตราย พี่น้องเอ้ย อยู่ในเมืองมีทั้งคนดีคนชั่ว โดย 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 อันนี้จะเป็นผู้ชายเนาะ ผู้หญิงแฮงเต็ก เอา เก็บไว้เด้อ เฮาเมือก่อนเด้อ โดย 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 โอ้ พี่น้องเอ้ย ลาวสิไปพักอยู่พุ้นแหละ ทางฮิมของพุ้นแหละ มีหม่องลาวเคยนอนหั่นน่ะ พี่น้องเอ้ย โดย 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 ไป ไป ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย คนเฮาก็ได้ แต่กระบะกระเบาะเนาะ ไป บ่าวเตียงก็สิขอตัวกลับก่อนได้พี่น้องเอ้ย มันค่ำมืดตื่นตาแล้วบัดนี้เนาะ เพิ่นก็ โอ้ พี่น้องเอ้ย ย่างไปเลย เจอลาวมาแต่เซโปนพี่น้องเอ้ย ก็คือลาวอันน่ะ ส่วนหลายก็สิประมาณแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย อยู่แถวเซโปนเนาะ เพิ่นก็บ่มีหม่องพักหม่องเซา บ่มีดินมีดอน แล้วก็มีก็ส่วนคนมีก็มีนะพี่น้องเอ้ย คนบ่มีก็บ่มี แต่ว่าลาวนี่แต่ก่อนนี่เคยเป็นทหารพี่น้องเอ้ย แล้วก็ออก แล้วก็บำเหน็จบำนาญ แล้วก็ถือว่าเอาเงินเทื่อเดียวหั้นนะพี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่ได้หลายแต่ก่อนเนาะ สมัยก่อนก็ 800,000 กีบว่าซั่นพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาแล้วก็ลาวก็มาเฮ็ดงานเตาดินจอกดินจี่บัดนี้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ที่ตกอับอีหลีก็คือลาวรถล้ม ไปกับหมู่หั้นแหละ ซ้อนรถจักรไปนำหมู่ แล้วก็หมู่พาล้ม ล้มแล้วก็แขนหัก แล้วก็เฮ็ดหยังบ่ได้บัดนี้ บ่มีไผจ้าง ลาวก็จั่งมาเร่ร่อนแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย พ่อแม่ก็บ่มี เสียเบิดแหละ ได้เมียคนเดียวก็เมียเฒ่า ก็ตายปะลาวซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย ก็เลยตกระกำลำบากแบบนี้พี่น้องเอ้ย ไป เฮาก็สิขอตัวกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่าวเตียงก็ได้ซ่อยลาว 200,000 กีบ ก็ซื้อข้าวต้มขนมนมเนยให้ลาวพอได้กิน พอนอนหลับพี่น้องเอ้ย ได้ซ่อยบรรเทาทุกข์กันไปนะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ทุกคนเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่สวรรค์ตอนนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละอยู่หน้าวินิมาร์ทนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไป ไป ไปก่อนพี่น้องเอ้ย ป่านนี้เนาะ กลับบ้านกลับเมืองก่อน ไปสิหาซื้อแนวกินแนวอยากก็เดิกก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย จักสิทันหรือบ่เนาะ